สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามทางเพจ Right CG และ YouTube ของ Right CG นะครับ ในวันนี้เราจะมา compare กันนะระหว่าง Unreal นะครับ ทางด้านขวามือนะครับตัวนี้ Render Size 4K นะโคตรใหญ่นะขนาด 4K 4096 นะครับ ส่วนทางซ้ายมือนะครับ Arnold GPU นะสุดยอด Render นะที่แบบว่าอาจจะมี limitation อยู่บ้าง ถ้าเรารู้ข้อจำกัดแล้วเราใช้งานมันทำงาน แอนิเมชั่นนะเราก็จะไม่กลับไปใช้ CPU นะครับ เพราะว่ามันเร็วกว่านะครับสองตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะ ลอง เรนเดอร์ animation ตัวหนึ่งเอามาให้ดู ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชี้แจงก่อนว่าไฟล์ที่ผมได้ render set Material 2 ไฟล์นี้อาจจะมีความแตกต่างกัน จะไม่เอาตรงนั้นมาเป็นประเด็นนะ จริงๆ ผมควรที่จะเซตให้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาจำกัดนะ ไม่มีเวลาที่จะเซตให้เหมือนกัน ก็เลยเซตพอที่จะให้เห็นข้อจำกัดและความแตกต่างนะแล้วเอามาเทียบกันนะครับ ของ Unreal เนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ มันใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไซส์เต็มกันนะครับ ว่ามันใหญ่แค่ไหน มันโคตรใหญ่อะเออเอางี้ดีกว่า มัน 4K render อะแล้วสิ่งที่เราเห็นจะจะกับตาเลยนะ ตรงนี้ depth of field depth of field มันสวยนะครับ depth of field คืออะไรก็คือการเบลอที่เป็นดวงดวงอยู่ข้างหลังอะเราจูนได้หมดเลยนะ bokeh จะเอากี่แฉกจะเอา F เท่าไหร่นะ relate ไปกับกล้องจริงได้เลยนะครับ อีกอย่างที่สวยมากถ้าเกิดว่ามีเป็นช็อต action หรือมีการ movement เร็วๆ ก็คือ motion blur นะ motion blur มันสวย depth of field มันสวย2เอฟเฟกนี้คือเอฟเฟกที่โคตรแพง ถ้าเกิดใครไป render โดยการใช้ Arnold CPU นะผมว่าบอกลาได้เลยนะฮะ บอกลาได้เลย บอกลามันแล้วนอนไปยาวๆเลย เพราะว่า render นานมากๆนะครับ ถ้าเป็น Arnold GPU นะครับ โดยปกติ motion blur ไม่ค่อยมีปัญหา render ได้นะ การ์ดจอที่มีแรมประมาณ4 กิกขึ้นไป render ได้ไม่มีปัญหา motion blur สบาย แต่สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือ depth of field นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเราอยากจะ render depth 3D อ่ะสวยๆอ่ะแล้วเราใช้ GPU อ่ะมีดับนะ อย่างของผมเนี่ย การ์ดจอเก่าแล้ว 980 นะ 4 กิกดับนะครับ render size เล็กได้ แต่ render size ใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการทำงานของ GPU มัน render ไม่เหมือน CPU CPU มัน render เป็น bucket มันไปทีละน้อย มันตึบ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 เรา adjust bucket ได้ใช่ไหมครับ ขนาดว่าไปทีละเท่าไหร่ แต่ GPU มันไม่ adjust <laughs> มันยิงปั้งนะครับ ใครอยากรู้มันทำงานไงลองไป search หาใน YouTube ดูว่าhow GPU work นะครับ ปั้งปั้งเดียวเอากำลังที่มีอัดลงไปเลย ถ้าเกิดว่าเกินกำลังก็ลาโลกนะครับ ระเบิดไปเลยนะครับ แล้วการ setting นะครับ สามารถที่จะโยนทุกๆอย่างจากมายาเข้ามาได้นะแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในแบบของมันนะซึ่งมันค่อนข้างละเอียดนะผมมีสอนอยู่ในคอร์ส Unreal นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นความแตกต่างกันตรงนี้เลยขอยกเทียบกันให้ดูนิดนึงนะครับก็คือทางฝั่งของ Arnold GPU นะครับฝั่งนี้ เราจะเห็นเอฟเฟกที่เป็นเส้น นั่นคือ Mesh Trail เป็นเอฟเฟกที่สร้างเส้นแล้วผมเนี่ยทำเอฟเฟกให้เส้นมันมีการวูบวาบนะครับ แต่เราจะไม่เห็นเส้นนี้ในทางฝั่งขวาที่เป็น Unreal นะครับเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่า Mesh Trail ไม่สามารถที่จะ Export มาที่ Unreal ได้ เราจะต้องใช้วิธีการอื่นนะครับ node ของเอฟเฟกต่างๆที่เราทำในมายาส่วนมากจะสามารถถ่ายเทเข้ามาที่ตัว Unreal ได้ไม่ว่าจะเป็น Hair ไม่ว่าจะเป็นน้ำ by Force ไม่ว่าจะเป็น Fluid มันจะมีวิธีเอามาได้ แต่ว่าถ้าเป็นบาง node นะครับอย่างเช่น Mesh Trail นะมันเป็น polygon ที่มีการเปลี่ยนแปลงของเส้น Vertex ตลอดเวลาเกิดขึ้นแล้วหายไปเกิดขึ้นแล้วหายไปมันเอาเข้ามาตรงๆเลยไม่ได้นะแต่มันอาจจะมีวิธีนะที่ซับซ้อนที่สามารถที่จะนำเข้ามาได้นะครับ สรุปอีกครั้งนะ Depth สวย Motion Blur แจ่มนะ แสงสวยอยู่แล้วนะแสงไม่ต้องพูดเลยแสงสวยแล้วอีกอย่างที่สำคัญมากคืออะไรมาสังเกตจาก2ตัวนี้นะ เราจะเห็นว่าตัวทางขวาเนี่ย ตัว Hair Shader นะครับมันต่างกันนะครับ Hair Shader ของทางฝั่ง GPU เนี่ย แลดูสวยงามกว่าจริงๆแล้วทางฝั่งของ Unreal ทำได้สวยเหมือนกันแต่ว่าจะต้องใช้เวลาในการเข้าไปจูน Material นานกว่านี้อันนี้ผมมีเวลาจำกัดมันสวยได้เหมือนกันนะถ้าเกิดท่านอยากจะเห็นว่ามันสวยแค่ไหนเนี่ยลองเข้าไปดูในตัว demo ของเขาได้นะที่อยู่ในเว็บไซต์ที่เขาปล่อยออกมาใหม่ที่มันจะเป็นตัวที่อยู่ใน i8 ตัวอะไรสักตัวนะฮะ ที่มันอย่างเงี้ยนะฮะลองไปดูได้ว่าสามารถที่จะนำขนเข้ามาได้ใน Unreal นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่เราจะเห็นความแตกต่างที่ทำให้ภาพทางขวาเนี่ยมันดูแบบมี mood and tone มากกว่าและมีความวิบวับมากกว่าเนี่ยมันก็คือ post process นะครับ node post process นะครับที่ผมเคยใช้ให้ดูไปแล้วในตัว episode ก่อนๆใน YouTube เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น glint นะครับแสง glow ไม่ว่าจะเป็นแสง volume นะครับ light ray ต่างๆนะครับมันมี post process ทั้งหมดให้เราจัดการมันมีการ color grade เราทำได้ในนั้นเราเห็นตรงนั้นเลยเราสามารถที่จะไปจูน ambient occlusion เงาที่อยู่ในซอกได้ในนั้นเลยเห็นแบบ real time นะครับดังนั้นภาพทางขวาเนี่ย มันจะมีความบรรยากาศเนี่ยมากกว่าเพราะว่ามันมี node ของ post process เนี่ยอยู่ให้ครบเลยในขณะที่ทางซ้ายจะดูอย่างแห้งๆอยู่ต้องการการ comp ตัว Unreal เนี่ย render มาที่ไซส์ 4K อันนี้ render อยู่ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ ถามว่า เอ๊ะทำไม render real time แล้วทำไมมันชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะว่าตัว Unreal เนี่ยมันมีการ render ได้ 2 แบบ ก็คือ render แบบ capture screen เลย ไอ้นั่นน่ะออกมาเลยรัวๆนะกดเปี้ยงออกมาเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะได้การ render ที่ละเอียดขึ้นเป็น Ray Tracing อยากที่จะแบบให้เนียนเลย ไม่มีรอยหยักๆ ไม่มี noise นะครับ เราสามารถไป set render โดยการไปจูนค่าเหมือนกับจูน render setting ของมันอะได้ มันจะ render นานกว่านิดนึง แต่ว่ามันจะเร็วกว่าการ render ด้วย GPU หรือ CPU ใน Arnold โดยปกติมากๆนะเร็วกว่าไป 10 10 เท่านะครับ คุ้มนะครับ ต้องทำนะครับทีนี้ขอกลับมาดูทางฝั่งของ GPU นะครับมาดูกันเลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือ GPU เนี่ยมันจะ render ทุกๆอย่างเนี่ยออกมาได้อย่างถูกต้อง เป็นเพราะว่ามัน render ที่ source file ที่อยู่ในมายาเลย อันนี้เราทำในมายาเรา render ในมายา ดังนั้นทุกอย่างอ่ะมันจะต้องถูกต้องอยู่แล้ว มันไม่มีการที่จะต้องข้ามไปที่ Unreal เพื่อไปจูนไปปรับทุกอย่างให้ถูกต้องอีกทีหนึ่ง ดังนั้นนี่คือข้อดีข้อที่ 1 ของมันนะครับ ตัว GPU เนี่ยสามารถที่จะ render material ต่างๆนะรวมไปถึงการ motion blur นะครับ มันสามารถที่จะทำงานได้ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรานึกถึงการ render depth of field แบบทางฝั่ง Unreal การ์ดจอของท่านจะต้องไม่ได้มีแค่4 กิก มันจะต้องเป็นการ์ดจอที่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไป เพื่อที่จะมี memory มากขึ้นที่จะมาใช้ในการคำนวณอะไรที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันสังเกตครับว่า GPU ที่ผมใช้ในการ render ออกมาเนี่ย อันนี้เป็นภาพขนาด 960คูณ961 เป็นภาพแบบ square นะครับ แล้วภาพเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก แต่เวลาเรามองเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมี noise เกิดขึ้น มันเป็น noise ที่เกิดขึ้นจากการที่แสงในซีนเนี่ยมันมีความซับซ้อน เพราะว่า mesh trail ที่มันเป็นเอฟเฟกของเส้นเนี่ยมันมีความสว่างเกิดขึ้น เมื่อ mesh trail มีความสว่างเกิดขึ้น มันก็จะเกิดเป็น light ray ที่วิ่งไปชนนะครับทำให้เกิดเป็นลักษณะของการเป็นจุดนะครับ ถ้าหากว่าผมต้องการจะ render ด้วย GPU ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีๆเนี่ย มันก็จะใช้เวลานานกว่านี้ไฟล์ที่ได้ออกมาตรงนี้จะไม่มี depth แล้วก็อีกอย่างคือบรรยากาศมันจะดูแห้งๆนะ มันต้องเอาไป comp อะว่าง่ายๆนะทำการใส่ glow อะดูนะ เห็นไหมครับ รู้สึกดีขึ้นไหมครับในเรื่องของ material ของ hair XGen เนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่มันอยู่ในมายาเนี่ยมันก็จะมีตัว hair material ของมัน ซึ่งสวยนะทำงานได้ดีต้องการการจัดแสงเพิ่มอีกสักนิดนึง เพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยสวยกว่านี้ แต่ว่าในซีนนี้เองเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะทำให้ lighting มันซับซ้อนมากนัก ก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟน้อยๆ การ compare กันเนี่ยระหว่างฝั่ง GPU นะข้อจำกัดของมันข้อดีของมันนะ Material ทุกอย่างทำงานได้อย่างถูกต้องใช้เอฟเฟกอะไรทุกอย่างก็ render ออกมาได้ จะมีเอฟเฟกบางอย่างที่ render ไม่ได้จาก GPU เราจะต้องไปอ่านจากในเว็บไซต์ของ Autodesk นะครับเขาจะมีเขียนอธิบายไว้ ตัว Arnold GPU นั้นมีข้อดีหลายอย่าง render ได้เร็วนะสามารถที่จะ render motion blur ได้ ซึ่งนั้นก็เพียงพอแล้ว การทำงานของ GPU เป็นดังที่ผมบอกไปคือมันยิงปั้งทีเดียวนะครับถ้าเกิดเรามีโมเดลที่เยอะมากๆนะครับมี texture ที่ใหญ่มากๆนะครับ ไม่จัดการซีนให้ดี ปล่อยให้ซีนใหญ่โดยไม่จำเป็น นั่นจะทำให้เราอาจจะ render ไม่ได้นะ อาจจะระเบิดไปเลย นั่นเป็นเรื่องธรรมดาของ GPU เวลาที่ Memory มันหมด หรือว่าเวลาเราไม่ได้จัดการซีนให้ดี ดังนั้น GPU เนี่ยยังคงเป็นวิธีที่ดี แต่แค่เพียงเราจะต้องรู้ limitation ของมันว่ามันมีอะไรบ้าง เราจะต้องใช้ให้อยู่ใน limit แล้วเราจะดันคุณภาพมันออกมาได้นะ มันช่วยให้เราทำแอนิเมชันได้นะครับ ส่วนทางฝั่งขวา Unreal นะ ผมคงไม่ต้องพูดมากนะ มันสามารถที่จะ match look ให้เหมือนกันได้ แต่ผม ไม่ได้มีเวลาจูนนะครับ การนำโมเดลมาจากตัวมายานะเข้ามาใน Unreal มันจะต้องมาจูน Material ใหม่นะครับ จะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แต่อย่างอื่นที่เราได้ไม่ว่าจะเป็น post effect ไม่ว่าจะเป็น depth of field motion blur ผมคิดว่าวิธีการนี้น่าจะเป็นวิธีที่ช่วยคนที่อยากทำแอนิเมชันได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาเทคนิคที่จะใช้ในการทำแอนิเมชันของท่านให้ดีขึ้นสวยขึ้น ใหญ่ขึ้นในระดับ 4K แน่นอนท่านหนีไม่พ้นฮะที่ต้องไปรู้จัก Unreal นะครับ ที่ Right CG เองเนี่ยเราก็มีคอร์ส Intro to Unreal ด้วย ซึ่งจะมีการสอนท่านในการทำสิ่งพวกนี้ ตอนนี้ที่มันใช้ได้ดีมากคือ Visualization นะการทำพวก Modeling อ่ะแล้วก็ Presentation กล้อง Walkthrough เข้าไป Character Animation นะมันก็จะมี Workflow ของมันอยู่ ซึ่งจะคล้ายกับ Workflow การทำงานของเกม มันก็จะมีเรื่องเฉพาะของมันไม่ว่าจะเป็นการเรียง UV การจัด UV layout การ rig การเอาไฟล์โยนเข้ามานะครับ อาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องศึกษาและทำใน Unreal ในส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมยังคงใช้ ทั้ง 2 ตัวนี้ผสมผสานอยู่แล้วแต่โอกาส ถ้าบางจังหวะเนี่ยมีเวลาหน่อย ก็อยากที่จะเอาทุกอย่างที่มีในมายาเนี่ยเข้าไปใน Unreal เพื่อที่จะดันออกมาได้เป็น 4K ได้ Post Process Real Time นะช่วยเราได้มาก แต่ถ้าเกิดอันไหนรีบเร่งนะไม่ได้มีเวลาเซตต้องไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะจบในมายาไปเลยใช้ GPU render ก็ไม่เลวนะฮะโดยเฉพาะในวันนี้นะครับมันมีการ์ดจอนะการ์ดจอตัวแรงๆอ่ะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน มันช่วยทำให้เราสามารถ render ด้วย GPU เนี่ยได้เร็วขึ้นเยอะมากๆนะ มี 3-4 เท่าอ่ะนะคือแปลว่าเดิมทีคุณอาจจะ render อยู่ที่ 5 นาทีมันอาจจะเหลือ 30 วิก็ได้ไม่แน่ถ้าใครทำงานแข่งกับเวลาการลงทุนในการ์ดจอดีๆ ตอนนี้ก็มีหลายรุ่นที่น่าเล่นนะสำหรับในวันนี้นะครับนี่ก็คือเนื้อหาที่เราได้นำมาฝากท่าน ถ้าเกิดว่าท่านสนใจ อยากที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้อีกนะชอบในงานหรือว่าใน Tip and Trick เทคนิคนะครับก็ติดตามได้เลยนะฮะที่ช่องของ Right CG ถ้าท่านใดต้องการที่จะรู้เป็นขั้นเป็นตอนนะอยากที่จะเรียนมันอย่างจริงจังเนี่ยก็เข้าไปเลยฮะ lightcg.com/school นะครับที่นั่นก็จะมีคอร์สดีๆที่เราเตรียมไว้ให้ท่านมีราคาที่เข้าถึงได้นะครับรับรองว่าทุกคนสามารถที่จะเริ่มเรียนแล้วก็ทำสิ่งพวกนี้ได้เหมือนกันทุกคนแน่นอนนะครับขอบคุณท่านสำหรับการรับชมนะครับแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ